สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอในหัวข้อเขาจะมาพร้อมกับคำว่าใช่นะฮะเขาคนนี้เนี่ยเป็นพลังงาน อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพลังงานแบบไหนนะ แต่รู้สึกได้ว่ามันคงเป็นพลังงานที่หากใครก็ตามที่ได้พบเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณหรืออาจจะเป็นพลังงานดีๆที่อาจ ส่งตรงมาถึงคุณเลยก็ได้นะ มาลองดูกันครับว่าพลังงานของคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นใครอะไรยังไง แล้วเขาใช่ยังไงในมุมมองของคุณ มาลองดูกันนะครับ จะให้ไพ่เราไปเรื่อยๆกันแล้วกันอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยไพ่ Oracle ก่อนกันแล้วกันเนาะขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราเริ่มด้วย Romance Angel กันนะครับมา ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะไหนมาลองดูกันซิว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเขา มีพลังงานสัมพันธ์กับคุณในรูปแบบไหน ใบแรกครับ New Love เป็นรักครั้งใหม่นะครับ เป็นพลังงานรักครั้งใหม่ชัวร์ๆอย่างแน่นอนนะ ถ้าใครหวังปรารถนาคนเก่าหรือรอคนเก่าเนี่ย ผมว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะ นี่สำหรับคนที่รอคอยพลังงานใหม่ต้องการจะมีรักครั้งใหม่จริงๆนะครับ และจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่านี่คือรักครั้งใหม่จริงๆนะครับ Energy สดสดซิงซิงสดสดใหม่ๆร้อนๆมาเลยนะครับ อ่ะแล้วยังไงต่อ Reconciliation someone from your past in the returning to your life คนคนนี้นะครับ ตามหัวตามหัวข้อของชื่อคลิปในวันนี้เลย Reconciliation เขาคือคนที่ใช่ของคุณเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่คุณตามหามานาน หรือตัวคุณอาจจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของเขาก็ได้ นะครับ พลังงานของคนทั้งคู่มีความ balance กันมากๆนะครับ หรืออาจจะเจอกัน เมื่อตอนที่พลังงานของคุณ balance เต็มที่แล้ว คุณทั้งคู่เหมือนคนคนเดียวกันมาก่อน นะครับ ผมอุปมาเฉยๆนะว่าเหมือนคนคนเดียวกันมาก่อน ที่แยกออกจากกันไปด้วยแรงอธิษฐานแรงกรรมแรงภพชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มาบัดนี้คุณทั้งคู่กำลังจะได้กลับมาหลอมรวมเป็นคนคนเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง และเป็นคนที่ใช่ด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย นี่เป็นพลังงานที่เจ๋งมาก เยี่ยมสวยงาม อ่ะแล้วยังไงอีก Children ครับ มีพลังงานเกี่ยวกับเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ขออ่านทั้งหมดสองกรณี กรณีหนึ่ง คนคนนี้จะมีความอ่อนวัยมากกว่าคุณนะครับ อ่อนวัยในที่นี้เนี่ย ไม่ได้หมายถึงอายุอย่างเดียว คืออายุอาจจะใช่ส่วนหนึ่ง แต่อาจจะมีในส่วนของรูปร่างหน้าตาที่เขาจะดูเด็กมากนะครับ หรือไม่ตัวเขาก็อายุน้อยกว่าคุณไปเลย กับอีกกรณีหนึ่ง เขาคนนี้อาจจะมีเด็กติดมาด้วยนะครับ แต่พลังงานตรงนี้จะเป็นส่วนน้อยเท่าที่ผมรู้สึกได้ แต่ส่วนใหญ่คือตัวเขาอ่ะจะมีความอ่อนวัยมากกว่าคุณ ใครเป็นสายคลั่งรักเด็กชอบเด็ก ผมว่าคุณถูกใจคลิปนี้แน่นอนนะครับ อ่ะ ถ้า ถ้าเกิดถูกใจก็ปรบมือ เย้ นี่คงจะเป็นรักครั้งใหม่ที่คุณรอคอยกันมานานเนาะ เป็นรักครั้งใหม่เหมือนคนคนเดียวกัน แล้วก็ยังดูอ่อนวัยกว่าคุณอีกด้วย ใครสารประทานเด็กนะครับ ถูกใจคุณแล้วล่ะคลิปวิดีโอนี้นะครับ <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่เล่าเรื่อง ผมใช้ไพ่สำรับโปรดนี้เลยนะ นี่สัญลักษณ์เหมือนกันเลยเห็นไหมพระอาทิตย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองให้ไพ่ลองเล่าเล่าเรื่องซิ ผมขอเล่าแบบสบายๆแล้วกันนะ เปิดทีละใบอ่านทีละใบเลยอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะ อยากทำอย่างนี้มากกว่าชิวๆนะครับ ชิลดี แต่คนฟังจะชิลหรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับ ใบที่หนึ่งครับ King of Swords ครับ เป็นรักที่ตามหากัน มีเรื่องราวของความมุ่งมั่นเข้ามานะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือตัวคุณในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ ตั้งการ์ดนะครับ ตั้งการ์ดป้องกัน อะไรเก่าๆกลับมา คือความหมายใบนี้มันหลายความหมายมากๆ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือ เป็นรักที่เกิดจากความมุ่งมั่น มีแรงมุ่งมั่น มีแรงอธิษฐาน มีแรงอยาก ความอยากใส่เข้าไปใน ความรู้สึกพลังงานหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความรู้สึกพลังงานและความสัมพันธ์ มีคำว่าอยากเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความมุ่งมั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง บุคคลคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ต่อสู้ชีวิต มาเยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆ Son of the Sun ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีพลังงานแนวนี้ซะเยอะเนาะเราเท่าที่เรารู้กัน ใครที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปเก่าๆเลยอะนะครับ ก็จะทราบกันเป็นอย่างดีนะ ตัวคุณเองอะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่คนคนนี้เป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะแล้วยังไงต่อ Ace of Pentacles ครับ คนคนนี้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวและศรัทธาในรักแท้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณตามหาคนคนนี้อยู่แล้วก็นะ เป็นคนที่เชื่อมั่น ศรัทธาในรักแท้ นะครับ เป็นคนที่รักตัวเอง เยียวยาตัวเองเป็นเติม energy ของตัวเองให้มีความสดใสร่าเริงอยู่เสมอ เป็นคนที่ตระหนักรู้คุณค่าของตัวเอง จะไม่ยอมให้มีอะไรที่มัน toxic เข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตเด็ดขาด และคนคนนี้เป็นคนที่สบายๆด้วยนะครับ สบายๆมีความสุขกับชีวิตตระหนักรู้คุณค่านะครับมีพลังงานของชาวธาตุลมขึ้นมาแล้วแล้วก็มีชาวธาตุดินขึ้นมาแล้วด้วย นะครับ อ่าไพ่ King ขึ้นมาอีกแล้ว King of Pentacles นะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือไม่หรือไม่อีกในหนึ่งนะอีกในหนึ่งถ้าเป็นในในในด้านความรักความสัมพันธ์คือคนคนนี้เป็นคนที่จริงจังในความสัมพันธ์มากนะครับถึงจะเป็นเด็กก็ตามอ่อนกว่าคุณก็ตามแต่เขาจริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก เขาแคร์คุณมาก นะครับรักครั้งนี้แคร์คุณมากแคร์สุดๆ เด็กถือถ้วย ขี้น้อยใจเป็นคนขี้อายแสดงความรู้สึกไม่เก่งนะครับ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับจริงจังในความรักใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรที่เป็นความสำคัญของคนที่เขารักหรือคนที่เขารู้สึกว่าสำคัญอ่ะเขาใส่ใจทุกอย่างเลย นะใส่ใจทุกอย่าง take care ทุกอย่างไม่ค่อยมองข้ามอะไร อย่างเช่นพวกวันสำคัญอย่างเช่นวันเกิดวันครบรอบสิ่งที่คุณชอบอะไรแบบนี้เขาก็จะจดจำได้ทั้งหมด นะครับผม Three of Pentacles เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันใช่ครับ Three of Pentacles คงน่าจะคิดเหมือนคุณนะ อยากเป็น อยากมีความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันนานๆอยากเป็นคนสำคัญของใครสักคนไปนานๆไม่เอาแล้วรักๆเลิกๆไม่เอา ไม่ใช่แนวของเขาคนนี้ นะครับ คนคนนี้อาจจะโสดมาสักระยะหนึ่งนะเท่าที่ผม ดูและรู้สึกได้จาก True Vision มาสักพักหนึ่งแล้วถึงเขาจะเป็นเด็กก็ตาม เขาอายุน้อยกว่าคุณแหละถามว่ากี่ปีเดี๋ยวดูเดี๋ยวไพ่บอกอีกทีนึง นะครับแต่เอาตามที่ผมบอกก่อนนะ True Vision นะ สามปีบวกลบไม่เกิน The Emperor อืม มีบุญวาสนา แสดงว่าคนคนนี้มีอะไรที่เกื้อหนุนคุณได้ หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของวาสนา แนวคิด mindset นะครับถ้าใครเชื่อเรื่องบุญบาปนะ บุญบารมีเขาอะสูงมากนะครับคนคนนี้มีอำนาจวาสนาดูน่าเกรงขามถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ดูแข็งแกร่งนะฮะแข็งแกร่งพึ่งพาตัวเองได้อะไรแบบเนี้ย คนของเขาน่าจะยังไม่เคยรู้จักกันเลยนะ เด็กถือไม้เท้า มีความแก่นในตัวมีความดื้ออยู่ในตัวเล็กน้อยไม่ว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครก็ตาม นะครับมีความดื้อมีความแก่นมีความซนรั้นไม่ค่อยจะฟังใครเท่าไหร่พอมี The Emperor ตามมาด้วยเนี่ยโห คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะครับแต่ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่า ไพ่มันจะบอกอะไร เพิ่มเติมไปมากกว่านี้ Wheel of Fortune อืม Wheel of Fortune สิ้นสุดการรอคอยนะครับอีกไม่นานคุณจะได้เจอกับเขาคนนี้อย่างแน่นอนนะครับบัดนี้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วอีกไม่นานก็คงจะได้เจอนี่ครับ Unconditional Love รักแท้ไร้เงื่อนไขไม่มีอะไร ผูกมัดทั้งนั้น The World เป็นคนไกลครับอยู่ห่างกับคุณนะอยู่คนละจังหวัดต่างที่ต่างชาติต่างภาษา นะครับ เป็นได้ในทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ นะอาจจะเป็นคนลูกครึ่งก็ได้หรืออาจจะอยู่ต่างชาตินะครับอยู่ทางโซน ยุโรปโซนอเมริกาอะไรแบบนี้หรือไม่ก็เป็นคนต่างจังหวัดนี่แหละฮะไม่อยู่ไกลตัวอะไรเท่าไหร่เพราะว่าพลังงานตรงนี้มันกว้างมากๆมันกว้างแบบกว้างจริงๆนะกว้างสุดๆเลย คุณกับเขาจะมีโอกาสได้เจอกันเมื่อไหร่เออมาเดี๋ยวลองให้ไพ่เล่าเรื่องหน่อยสิ คุณกับเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่และรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร มันขึ้นทุกท่านนะครับเผื่อใครสงสัยว่าเขาคนนี้อยู่ในราศีอะไร อยู่ทุกราศีเลย นะ กลางสำรับ Judgment โอ้ น่าจะตรงกับหัวข้อคลิปมากที่สุดแล้วครับไพ่ใบนี้ คนที่ใช่ ใช่จริงๆเท่าเทียมกัน แล้วคือมันใช่ครับมันเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะต้องใช้คำไหนอธิบายอะนะก็คือมันใช่ คุณไว้เจอเองอะเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจ ว่าคำว่าใช่เป็นอย่างไรคือเจอปุ๊บใช่ปั๊บเจอปุ๊บแล้วแบบโอ้ คนนี้แหละพ่อของลูกแม่ของลูก เลย นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเท่าที่ไพ่บอกมาเขาน่าจะสามปีบวกลบไม่เกินอย่างที่บอกอาจจะรุ่นเดียวกันนะหรือไม่ถ้าเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ก็ไม่เกินเนี้ยสามปีบวกลบ Six of Wands เจอกันปุ๊บชนะใจกันปั๊บเลยครับ เป็นรักแบบ first contact เห็นปุ๊บชอบปั๊บ ไม่มีไม่ต้องมีเวลามาปูไม่ต้องมาคบคุยให้ยืดเยื้อชอบปุ๊บ รักปั๊บเลยเห็นปุ๊บชอบปั๊บ นะครับ first contact Strength แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมคือนึกอยู่แล้วไพ่ใบนี้มันต้องขึ้น มันจะมีนิสัยบางอย่างที่บางทีตัวคุณอาจจะไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเขานะผม ขออนุมานประมาณว่า น่าจะเป็นในส่วนของความดื้อของเขาอะฮะนิสัยดื้อแก่นซนของเขา ที่ไม่ค่อยอยากจะฟังใครเท่าไหร่แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตาม ค่อนข้างซนค่อนข้างแก่นค่อนข้าง ดื้อตัวคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับความอดทนความเข้าใจอยู่เหมือนกันเพราะคุณเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขานะแต่ว่ามันจะไปได้ดีแน่นอน นี่ ความเข้าใจ Four of Cups ความเข้าใจกัน ต้องอาศัยความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซนจะแก่นอยู่ฝ่ายเดียวนะ ผมว่าตัวคุณก็ไม่ต่างกันหรอก เพราะคุณกับเขาเท่ากันอะ judgment ขึ้นมาใบแรก คุณก็น่าจะมีความซนหรือความแก่นตรงนั้นอยู่ใช่หรือไม่ สารภาพมากับผู้อ่านมาซะดีๆ โอ้ย หกถ้วย สุขสมหวัง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ราบรื่นแน่นอนครับ เพียงแค่เหมือนกับต้องอธิบายประมาณนี้ดี ต้องแคร์กันนิดนึงอ่ะ เออ ต้องแคร์กันหน่อยนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าแคร์กันเนี่ย คงไม่ต้องขอมั้งเรื่องแบบนี้เนาะ มันเป็นกันในทุกความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ความรักครั้งเนี่ยจะไปได้รอดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้งคู่จะมีความอดทนเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหน เพราะด้วยความที่ถึงแม้ว่าอายุอาจจะไม่ห่างกันมาก แต่ด้วยอุปนิสัยที่บางทีเนี่ย ถ้าได้ผมเห็นนะ แตกต่างอย่างลงตัว ใช้คำนี้น่าจะเหมาะนะครับ คุณอาจจะดื้อเหมือนกัน รั้นเหมือนกัน อะไรแบบนี้ หรือไม่ก็นิสัยต่างสุดขั้วไปเลย คุณใจเย็นเขาใจร้อน เป็นฝั่งเขาชัดเจนครับ เพราะว่าไพ่พลังงานไม้เท้าขึ้นเยอะมาก เป็นคนใจร้อนแน่ๆ คนคนนี้ เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่รั้น ไม่ชอบรออะไรนานๆ เห็นไหมล่ะ แม้แต่ความสัมพันธ์น่ะ เปิดไพ่ขึ้นมาปุ๊บ เห็นปุ๊บชอบปั๊บเลยอ่ะ ไม่มีต้องมาพิธีรีตอง ต้องมาอธิบาย ไม่ต้องมาคบมาคุยอะไรให้ยืดยาว ชอบไหม ชอบแล้วคบเลย ไว้ไม่รอดค่อยว่ากัน เขาน่าจะคิดแบบนี้นะ อ่า เขาน่าจะคิดแบบนี้ อ่ะ โอเค ระยะเวลาล่ะ อยากรู้จัง ระยะเวลาเท่าไหร่ ขอไพ่ใบเดียวบอก Three of Pentacles สามวัน สามสัปดาห์ต่อจากนี้ ก็ได้เจอแล้วครับ รู้สึกได้โดย contact ของตัวเองนะ ด้วย contribution ของตัวเองว่า หลังจากจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวคุณก็ได้เจอแล้วนะครับ เป็น เป็นรักครั้งใหม่ของคุณเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ ดื้อซนนิดนึง แต่เขารักคุณมาก นี่ ถ้าเขาจะดื้อจะซนแค่ไหน แต่เขามีความอดทนให้คุณมากเลยนะ Strength ตามด้วย Four of Cups แล้วก็ Six of Cups เนี่ย เขาจะดื้อเขาจะซนแค่ไหน แต่เขาทำแบบนั้นก็เพื่อเรียกร้องความสนใจเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้คิดจะมาต่อต้านหรืออะไรหรอก คนคนนี้ผมว่าลึกๆเขาเป็นคนใจอ่อนมาก เป็นคนใจอ่อนง่ายด้วย ถ้าคุณขออะไรอ่ะเขาให้หมด ไม่กระทั่งไม่เว้นเรื่องแบบนั้นอ่ะ คิดเอาเองเรื่องอะไร เขาก็ให้ ถึงเขาจะกลัวก็ตาม แต่เขาให้ เขาใส่ใจ เขาเทคแคร์ เขาดูแลดี เขาค่อนข้างหัวอ่อนด้วยนะ ถึงจะดื้อก็ตาม แต่แต่กับคุณนะเขาจะยอม ยอมจริงๆ ผมสงสัยอ่ะขอขอขอเปิดไพ่เพิ่มได้ไหมนิดนึงสงสัยอยู่ดีๆมันวิ่งเข้ามาในหัวเมื่อกี้นี้ มีหนึ่งอย่างที่ผมไม่เคยทำนายเลยลงในช่องนี้นะครับ ลักษณะในร่างกายเออมาลองดูลักษณะร่างกายของคนคนนี้หน่อยไหม เพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะเจอแล้วนี่ ดูซิว่าไพ่จะบอกไหม เขามีตำหนิมีลักษณะร่างกายอะไรที่ทำให้คุณ พอจะดูได้ถ้าสมมติคุณเจอคุณจะได้แบบเออจำ เวลาแบบเห็นคลิปนี้แล้วอ๋อผู้อ่านเคยอ่านให้ฟังอะไรแบบนี้จะได้เป็น ลักษณะที่พอจะ ใช้บอกได้ว่าคนคนนี้แหละเออคนในคำทำนายอะไรแบบนี้นะ Ten of Wands ถ้าคุณได้มีโอกาสลองจับมือหรือลองลูบๆผิวเขาดูนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้จะมือและผิวค่อนข้างหยาบกร้าน ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขาทำงานหนัก ทำงานหนักมากไม่เกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมนะ หยาบพันธุกรรมกับหยาบทำงานหนักนี่มันหยาบคนละ feel เลย ลองลองดูลองดูถ้าเกิดคุณมีโอกาสแตะอังเขาได้ใช้เขาแตะอังเลยเหรอลองดูครับลองดูเขาจะมือหยาบมาก เราเผลอตัวคุณก็มือสากไม่แพ้กันอ่ะ เขาตัวเล็กครับเขาตัวเล็ก รูปร่างถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงคุณเข้ามาฟังอ่ะผู้ชายคนเนี้ยรูปร่างจะประมาณ ประมาณ ไม่สูงมากครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณ ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาดูคนนี้เป็นผู้หญิง ซ่อนรูป ไม่ได้ตัวเล็กนะซ่อนรูปภายนอกตัวตัวเล็กอ่ะแต่พอปลดออกทีโอ้โหบึมบัมบึมบัมเลยทีเดียวอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะอย่าโกรธกันแค่อธิบายให้ฟัง Page of Swords เหรอ มีบาดแผลเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่เขาจะมีบาดแผลมีรอยแผลเป็น อ่ะเดี๋ยวขอตั้งสมาธิแป๊บ ตรงหลังมือ เอว ต้นคอ หน้าอกก็มี อันนี้ผมพูดถึงทุกเพศนะ เขาจะมีรอยแผลเป็น ลักษณะมันเป็นรอยเรียวยาวฮะรอยยาวๆอาจจะเป็นอาจจะเป็นติดมากับอดีตชาติของเขาก็ได้หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้แต่ผมขอเทไปทางอุบัติเหตุแล้วกันสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดตัวเขาเอง Ace of Cups ผิวของคนนี้จะนุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มเลยอะ ไม่ว่าคนนี้จะเป็นผู้ชายก็ตามนะ แต่คนนี้ผิวเขาจะนุ่มผิวเขาจะ คือต่อให้มือเขาหยาบ แขนเขาหยาบแต่มันนุ่มอะ แปลกไหมผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมีมนุษย์ลักษณะแบบนี้ไหมภายนอกเขาเป็นอย่างเงี้ย มีน้ำมีนวลนะ ถึงเขาจะตัวเล็กก็ตามผู้หญิงลูกชายคนนี้ แต่เขามีน้ำมีนวลมากรูปร่าง สมส่วนไปถึงขั้นเจ้าเนื้อเลย อืมหรือมากกว่านั้นก็ได้ มีความมีความเป็นไอ้นี่กรุ๊ปเลือดเออเมื่อกี้วิ่งเข้ามาในหัวมีกรุ๊ปเลือด B B O อ่ะสองกรุ๊ปเลือดนี้ มีลักษณะอะไรอีก The Sun เป็นคนยิ้มแย้มครับยิ้มเก่ง จะตรงข้ามกับคุณที่ไม่ค่อยยิ้มโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณผู้ฟังเป็นผู้ชาย คุณไม่ค่อยยิ้มใช่ไหมแต่หัวเราะได้คือขำหัวเราะได้แต่ไม่ค่อยยิ้ม ผู้หญิงคนนี้จะตรงกันข้ามกับคุณเลย คือเขาจะยิ้มร่าเริงเวลาเขายิ้มอ่ะเขาจะมี เดี๋ยวกลับมาคอมเมนต์บอกเลยนะว่าจริงเปล่าเขาจะมีรักยิ้มแก้มเขาจะยุยยุยเพราะเขามีน้ำมีนวลด้วยถ้าเป็นคุณผู้หญิงเข้ามาดูคุณผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะสบายใจมาก คนอะไรอ่ะหล่อจังถ้าบางทีไม่หล่อนะแต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากเลยอ่ะอยู่ข้างๆรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข The Sun เป็นคนมีรักยิ้มนะแก้มยุยยุยผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ไม่มีรอยสักถ้าเกิดใครหาทรงแบดแบดเนี่ยผมว่าไม่เจอในพลังงานนี้ไม่มีรอยสัก แต่มีรอยแผลเป็นมือหยาบกร้านมีอุบัติเหตุบ่อย เป็นมาจากการเดินทางหรือการทำงานของเขา นะครับ ผมสีอะไร ดำ ดำดำถึงจะเป็นชาวต่างชาติก็ดำ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเอ่อทางโซนยุโรปอ่ะผู้ชายฝรั่งผมดำอ่ะเขาเรียกว่าเขามีเชื้อชาติอ่ายังไงลาตินเหรอหรือยังไงผมก็ไม่มีความรู้ด้วยสิตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหลังจากจบคลิปค่อยไปเปิด Google โอ้ตอนนี้เหน็บกินมากเลย เอาเป็นว่า ลักษณะประมาณนี้คุณลองพิจารณาดูนะครับว่าคนคนนี้คนที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงนะครับตรงตามที่ผมบอกไหม นะถ้าจำไม่ได้ลองกรอดูในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับโอเคตอนนี้ผมก็ไม่เห็นอะไรเพิ่มแล้วนะครับก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้กว่าขอให้ช่อง Son of the Sun ไปดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและไปดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้ใจคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับขอให้ทุกคนสุขสว่างในความรักและขอให้พบเจอคนคนนี้โดยเร็ววันถ้าคุณน้อมรับนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงกลับมาคอมเมนต์คุยกันบ้างนะ